ตำหนิไม่มีนะครับเรื่องว่ารุ่นนี้เกรดนี่ครับพี่น้องครับนี่
ค่ะบ่มีค่ะ
F2 อยู่ขาหน้า F2 พร้อมใบท้องกับรีแกนพอนอกแยกเพศเอ้าใหญ่ไซส์ถึก อยากจะได้953มาเอาพี่น้อง
อันนี้ 167ค่ะอันนี้ตรวจท้องแล้วค่ะอันนี้ท้องแล้วเนี่ยใส่แยกเพศนอกกันล่ะ
F2 ท้องไปครับนี่ แยกเพศนอกโอ้ยใหญ่แท้
ตัวนี้ติดท้องแล้วตัวนี้หมอ
F2
ค่ะ F2 ค่ะตรวจท้องแล้วตัวนี้
อันนี้บักไงนะงบพอ20 เดือนได้ไหม
นี่ประมาณ16 เดือนเลยค่ะ 16 ค่ะ
16 เดือนท้องเลยที่พี่น้องครับมูนี่ นี่เด้อรุ่นนี้ครับพี่น้องครับสีมันจะเป็นจังซี่เด้อครับเด้อ นี่มูใหญ่ๆจังซี่ นี่แหละ นี่นะครับเด้ออยากจะได้ตัวไหนมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้อง นี่ ไป ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับมาแล้วครับพี่น้องผู้ใดอยากจะเบิ่งงัวจากเปียกฟาร์มนะครับพี่น้องครับซึ่งจะเป็นงัวใส่ใหญ่พันธุกรรมดีนะครับพี่น้องครับมีทั้ง F1 F2 ไปจนฮอดเลือดร้อยพุ่นละครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นงัวท้องนี่หลายโตนะครับเนาะ ใครอยากจะได้งัวเกรดดีๆนะครับขยับไส้ขึ้นมานะครับพี่น้องครับ มาเบิ้งมื้อนี้คลิปนี้บุญชูกสิภามี มาให้หลายโตเลยล่ะครับสำหรับเปียกฟาร์มนะครับพิกัดกะอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อนี่จังมูนี่นี่ F2 นี่ครับเป็นงัวทองนะครับเด้อแล้วก็ไผมักงัวเท้านะครับพี่น้องใส่บักใหญ่บักใหญ่เลยพี่น้องครับหลังแตกๆตัวนี้มีให้
F2
F2 น่าจะเป็นงัวทองเลยเด้อรุ่นธรรมชาติพร้อม
ท้องค่ะท้อง
เอาก่อนอื่นก็จะพาไปพูดคุยทักทายนะครับพี่น้องครับกับทางเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันครับสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีมาให้หลายปานใดครับแม่
อยู่นี่ประมาณ10 กว่าตัวนี่แหละค่ะมื้อนี้
10กว่าตัวอยู่ในคอกก็มีอีกเด้อครับ
แม่นค่ะหัว F2 เพิ่งเป็นเบบี
เบบี F2 ใครอยากได้เบบีราคามินินะครับเอา
ค่ะ
ตัวแรกยกตัวไหนครับ
นี่เปิดเลือดลอยโชว์ลูกไส้
โอ้โชว์เลือดตัวนี้เป็นเลือดร้อยนะครับ
เลือดลอยค่ะ
ตัวนี้มีใบน้ำบ่ครับ
มีไปค่ะ
มีใบด้วยครับพี่น้องครับเป็นวัวเลือดร้อย
แล้วใส่แยกเพศนอกพร้อมค่ะ
พร้อมใบเอาแสดงว่าตัวนี้ท้องเลยบ่ครับนี่
ท้องราคาได้ประมาณ6 เดือน
เอาตัวนี้ท้องประมาณ6 เดือนนะครับพี่น้องครับ มีไอ ผสมพอนอกนะครับเนาะประมาณ6
แม่นค่ะ
เดือนอันนี้เพิ่นมีหลอดมียังผสมให้นะครับเด้อเมื่อกี้ผมเบิ่งอยู่แต่ว่ามันอ่านบ่ออกมันโตใดมันโตน้อยๆครับพี่น้องครับผมเห็นมาชัดเนาะ
ค่ะ
นี่อย่างใหญ่ไซส์ใหญ่เลยนะครับ อันนี้ท้องที่ไหนครับลูกที่ใดนี่
ท้องแรกค่ะหัวสาวค่ะ
งัวสาวเป็นงัว
แม่เพิ่นนี่เป็นลูก CY096 ค่ะ
ตัวนี้เป็นลูก CY เป็นบ่ครับนี่
ค่ะ
CY เลือดร้อยอีกตัวแล้วก็ท้องกับพอนอกแยกเพศบ่ครับเมื่อกี้
แยกเพศนอกค่ะ
แยกเพศนอกใช่ครับพี่น้องครับนี่เอาไปเลยพี่น้องลูกออกมานี่บ่ต้องจด F2 ครับพี่น้องเป็นเลือดร้อยแล้วนะครับเนาะตัวนี้เอาผู้ใดอยากจะเยี่ยมอยากจะชมตัวนี้แม่เปิดราคาให้ชมบ่ครับตัวนี้
ตัวนี้แมงบอสเปิดค่ะโชว์ซื้อ
โชว์ซื่อๆนะครับเอาผู้ใดมักเลือดร้อยพร้อมใบใส่ใหญ่ๆตัวนี้ทางเปียกฟาร์มนี่เพิ่นก็มีมาให้ชมนะครับเด้อเขามาเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มได้ครับพี่น้องครับนี่เด้อหมายเลข555นะครับพี่น้อง นี่ละโอ้ใหญ่ๆพี่น้องครับใหญ่ยาวด้วยครับเด้อ นี่ เอา นี่พี่น้องครับหางดำปึดเลยครับนมกับกำลังเต่งขึ้นครับพี่น้องครับเต้านมหลังแตกย่างคักเอา อันนี้เบิ้งทายยางจักหน้อยนะครับบัดนี้ อันนี้เขาบ่ได้เห็นมันบ่ครับมันล้นธรรมชาติตัวนี้
อันเขาเพิ่นเฮ็ดซ้ำมัน
สำนั่นนะครับเขาบ่มีไหมพี่น้องครับมีสำนั่นเนาะเขาตุปุเขาบีไหมพี่น้อง
จ้ะ
อย่างใหญ่อย่างสวยนะครับเนาะ นี่เห็นทายยางไปแล้วนะครับ อันนี้คือเลือดร้อยนะครับเลือดตัวนี้พี่น้องครับเลือดร้อยพร้อมใบนะครับเนาะท้องพอนอกแยกเพศประมาณ6 เดือนเอาอยากจะเยี่ยมอยากจะชมหรืออยากจะได้ลองโทรถามเราเอาครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0935297874 นะครับนะเอาเขาคอกเลยนะครับพี่น้องตอนนี้ฝนตกลิ้นนะครับ
มันอยากเข้าคอก ไปลูกไป
บุญสู้ก็อยากเขาคอกขึ้นกันละตอนนี้ฝนตกลิ้นบรรยากาศดีดีพี่น้อง <laughs> ตัวต่อไป
เอาโตนก้อนกันเลยค่ะ
เอา 318อันนี้งัวใส่ใหญ่ตัวนี้ท้องมั้งครับแม่
ตัว318นี่ค่ะ อันนี้ท้องค่ะเพิ่งจะตรวจท้องได้ประมาณ2 เดือนค่ะ
ตัวนี้ท้องได้ประมาณ2 เดือนนะครับท้อง
เพิ่งจะแยกลูกมือวานนี่แหละ
เพิ่งจะแยกลูกตัวนี้ท้องพอไดครับ
นี่ท้อง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวให้เราเบิ้งใบมีใบตัวนี้มีใบเพชรเหรอเด้อครับเด้อ
อันนั้นมันแยกเพศค่ะ
ท้องดีบีอันดามันแยกเพศพร้อมนะครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดเดี๋ยวเบิ้งนะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นลูกของ520นะครับพี่น้องครับ วัวเกิดวันที่29 มกราคม 2018นะครับตัวนี้เอาท้องแยกเพศกับอันดามันเอาชัดๆไปเลยพี่น้องอันไหนมีข้อมูลหมุนชู่เสียวให้ครับผม ผสมวันที่18 พฤษภาคม 65กำหนดคลอดกับ4 มีนา 66นะครับ
เพิ่งตรวจท้องไปเมื่อวานนี่ค่ะ
แสดงว่าตัวนี้รับประกันท้องนะครับเนาะ
รับประกันท้องค่ะ
หางยาวพวงใหญ่สูง150กว่าด้วยครับพี่น้องตัวนี้แม่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
อยู่85,000ค่ะ
อันนี้พี่น้องครับ85,000ถ้าไม่เชื่อมาดูตัวจริงก่อนนะครับถ้าผู้ใด อาจจะไม่ทันนะครับ85,000วัวตัวใหญ่นะครับเด้อท้องอันดามันแยกเพศ
เดี๋ยวจึงไปเบิ้งลูกสาวในคอกค่ะ
ลูกสาวมีให้เบิ้งอันนี้ตรงที่2นะครับเนาะ
ค่ะท้องสองในท้อง
ท้องที่2นะครับมีตำหนิตรงไหนบ้างครับแม่
บอค่ะ
นี่นะครับเด้อโอ้มุมนี่พี่น้องครับชัดเลยเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าจอโทรเลยราคานี้ส่งให้ฟรี
ค่ะพี่ค่ะ
ฟรีนะครับพี่น้องครับเอานี่นะครับเด้อพูดคุยกันนะเด้อครับเด้อเรื่องของการขนส่งนะครับพี่น้องครับนี่ให้ไปส่งไหนถามเลยแล้วก็อีกที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับข้อของเปียกฟาร์มในการจัดการการดูแลวัคซีน lumpy skin เฮ็ดให้เรียบร้อยฉีดให้ยาบำรุงยาถ่ายพยาธิเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เอาดูช้าๆชัดๆครับวัวใหญ่นะครับพี่น้องครับ นี่เอา85,000ต้นนี้แม่เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับเอาต่อรองเอาพี่น้องครับใหญ่คักนะครับเนาะตัวต่อไปครับผม
น้อง น้อง
ตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับ
เอาหัวเท่านี่ค่ะ
เอางัวเทาตัวนี้นี่พี่น้องครับ
F2
ตัวนี้เป็นวัว F2 วัวเทาลักษณะเด่นก็คือหัวโล้นธรรมชาติ
ค่ะ
อันนี้เบิ้งแล้วเป็นงัวทองแรกเด้อพี่น้อง
ท้องแรกค่ะหัวสาวค่ะ
ทองแรกงัวสาวอยู่เอาฐานนี่มันพองี2 ปีไป
นี่แหละค่ะ อายุเพิ่นี่
น ใบเกิดเด้อครับพี่น้องวัวเทาตัวนี้เป็นมีใบเพชรไห่เป็นลูกของกาเลต KF68 นะครับพี่น้อง เกิดวันที่ 30 เดือน 3 2021 นะครับพี่น้องครับ
จะประมาณปีกว่า
ประมาณปีนิดๆนึงตัวนี้พี่น้องแต่ว่ามันท้องหรอไหมพี่น้องครับเอา
ค่ะ ผสมตัวนี้ค่ะ
ผสมกับนี่นะครับเด้อมิสเตอร์อันนี้พอนอกกันวันนี้
ค่ะพอนอก
รีแกนนะครับพี่น้องครับ
แยกเพศนอก
111 แยกเพศนอกเอา F2 นะครับพี่น้องครับ
นี่ผสม
ผสมวันที่ 3 พฤษภา65กำหนดคลอดกับ19 กุมภา 66
ค่ะ อันนี้ตรวจท้องแล้วค่ะเรียบร้อยรับประกันท้อง
ตรวจท้องให้เรียบร้อยอันนี้ง้อยังอายุหน่อยๆปี
ได้ประมาณปี 6-7 เดือนนะคะ
ปีฟรี ปีหน่อยๆนึงที่พี่น้องครับ
6-7 เดือน
นี่เด้อขอบหูดำๆบดจัดตัวใหญ่มากนะครับพี่น้องครับโหล่นธรรมชาติตัวนี้ใหญ่ถึกนะครับพี่น้องหุ่นหน้าเอิกกว้างๆเลยแข้งขาดำๆเดี๋ยวจะให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับเด้อเอาแม่ตัวนี้ฟังราคาหน่อยครับ
ตัวนี้อยู่170,000 บาทค่ะ
170,000นะครับให้พี่น้องมาเบิ้งเอาเด้อครับเด้อ170,000มันตัวใหญ่ตัวถึกอีหลีดินี่ครับพี่น้องครับเป็นอย่างเพิ่นคือเลี้ยงได้คักได้เนี่ยแต่ขึ้นน้ำเลี้ยงเพิ่นถึงนะครับพี่น้องครับนี่น้ำเลี้ยงอาหารบ่มีกักครับพี่น้องให้เต็มที่ไปเลย เงาหางบักใหญ่ท้ายปูดนะครับเอาบั้นท้าย นี่แหละครับพี่น้องครับ ใครอยากจะได้โทรเลยนะครับพี่น้องครับหรือเขามาเยี่ยมมาชมหนาคอกก็อีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ หมากกะลิงข้อกับไส้ไห่ย่างดีพี่น้องครับอยากได้ขอเอาเด้อครับหมากกะลิงข้อนั่น ตำหนิไม่มีนะครับเรื่องว่ารุ่นนี้เกรดนี่ครับพี่น้องครับนี่
ค่ะมอมี่ค่ะ
F2 ยูขาหน้า F2 พร้อมใบท้องกับรีแกนพอนอกแยกเพศเอ้าใหญ่ไซส์ถึก คืองามเถอะวะงามอีหลีดีพี่น้องเอา
ไปค่ะตัวนี้เยี่ยมตันเกิดได้ละ
มันก็งามแหละครับพี่น้องเอาผู้ใดมีงบประมาณถึงอยากได้ไซส์ใหญ่อยากขยับนะครับพี่น้องครับมาเลย ตัวต่อไปครับผม
ตัว0409ค่ะ
409 ตัวนี้ก็ F2
เป็น จ้ะอันนี้ใบเพชรจะมารอบนี้แหละค่ะเป็นลูกของอุตัน
ลูกฮุสตัน 999/1
แล้วนี่ใส่520 แยกเพศไว้ค่ะ
520 ตัว นี้ท้องแล้วแม่นบ่ครับ
ท้องค่ะท้อง
ท้องกับ SK 520 แยกเพศเด้อครับพี่น้อง
ตัวนี้ได้ประมาณปี8 เดือนนี่แหละค่ะ
ปี 8 เดือนท้องแล้วผสม 16 พฤษภา65กำหนดคลอดกะ
ตรวจท้องเรียบร้อย
2 มีนา 66 ตรวจท้องให้เรียบร้อยเด้อครับเด้อ
ค่ะรับประกันท้อง
ตัวนี้ส้นสูงกับ440กว่าเด้อครับเอาลืมบอกตัวขาวตัวกับ440กว่านะครับพี่น้องครับ
ไล่ๆกันค่ะ
ไล่เลี่ยกันเอาตัวนี้ล้นธรรมชาติหรือเห็ดเขาไหม
รถธรรมชาติค่ะ
ล้นธรรมชาตินะครับนี่แหละบรามันครับพี่น้องครับหูพอถึงปากซ้ำพี่น้องตัวนี้ ล้นธรรมชาติขอบหูดำแล้วก็แข้งขาดำนะครับเด้อ นี่ หน่อบอกไงตัวนี้แม่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่140,000 บาทค่ะ
140,000นะครับเด้อ409ครับผมนี่ ที่พาเบิ้งเดินทางนั้นเดินหน้าขยับหน้าลูก นี่ให้เบิ้งไทยนะครับเอาหางใหญ่ๆนี่ด้านข้างด้านนี้พี่น้องครับใหญ่เด้อครับเด้ออุ้ยฝนก็คือตกดีแต่พี่น้องครับนี่หน่อบอกใหญ่เอา นี่มาเบิ้งเอาใกล้ๆครับพี่น้องผมก็จะให้เห็นทั้งมุมใกล้มุมไกลนะครับเนาะ ดูชัดๆเลย บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับนี่ท้ายครับผม
รับประกันตำหนิค่ะ
นมกับบ่มีติงครับประกันตำหนิ ต่อไปไซส์ใหญ่นะครับพี่น้องเอา
โต 350อันนี้
หมายเลข ตัวนี้เป็น F1350
ค่ะ
งวดแดงดี
อันนี้ใส่แยกเพศวิโก้ได้ประมาณ6
ขนเริ่ม
เดือนกว่าเกือบ7 เดือนแล้วค่ะ
อันนี้แยกเพศวีโก้6 ถึง 7 เดือนเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นงัวทองที่ใดครับ
จ้ะ หัวท้องสองค่ะเนี่ย
งัวทองที่2ตัวนี้สูงใหญ่เด้อครับเด้อ145บวกไปหาร้อยทั้ง150 พุ่นละครับ
ใบเพชรไม่ได้ถือมาลืม
ใบเพชรมีอยู่เด้อครับมีสูโตนะครับพี่น้องใบหลอดผสมมันนี่ก็มีให้นะครับเด้อ
<laughs>
ท้ายใหญ่ๆเงาหางใหญ่ๆนะครับตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้องครับใหญ่บึกๆเดี๋ยวสิพาเบื้องข้างนี่นะครับเนาะ แดงดีบักคักครับผมขอบหูดำนะครับเนาะนี่ แข้งขานะครับพี่น้องครับ เอาตัวนี้แม่เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่180,000 บาทค่ะ
180,000นะครับพี่น้องครับเอาภายใต้บรรยากาศที่หิมะตกจักน้อยนะครับพี่น้องครับ180,000นะครับเด้อ เบิ่งเอาตัวอย่างสวยนะครับพี่น้องครับนี่ ตัวต่อไปครับผม
สามตัวนี้อยู่ราคาอยู่49,000ทุกตัวค่ะ
ตัวนี้เดี๋ยวนะครับเป็นงัวสาวน้อยอายุประมาณปีกว่านี่เนาะถึงไป
ค่ะสาว ประมาณ8 ถึง 10 เดือนค่ะ
<laughs> บ่ได้ถึงปีพี่น้อง
เพราะว่าใบเพชรมาแล้วล่ะ
ตัวนี้สูงไอ้135บวกเลยเด้อพี่น้องครับ49,000นะครับเนาะ
แม่ค่ะ49,000เหมือนทั้งสี่ทั้งสามตัวเลย
มีใบเพชรโซโตหรอแม่นบ่ครับ
ใบเพชรมาละสองค่ะ
ใบเพชรมาแล้ว2ตัวนะครับเด้อลูก
ตัวนี้ บ้านมาแต่ว่าสองตัวมาแล้ว
ตัวนี้ลูกพ่อใดครับนี่
ตัวนี้จำไม่ผิดว่าลูกทศพลหรอค่ะ
น่าจะลูกแต่พ้นถามมาอีกที่หนึ่งนะครับให้เพิ่นไล่เบื้องหมายเลขเบื้องเบอร์เอานะครับเนาะ
ใช่เพราะว่า
นี่นะครับเด้อเดี๋ยวเสเบื้องข้างนี่นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อเอาผมจะเบื้องข้างนี่ให้พี่น้องหมายเลข396นะครับพี่น้องเด้อ396นะครับพี่น้องครับ นี่เลย49,000นะครับเนาะเอา นี่นะครับเด้ออยากจะได้ตัวไหนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูไปชมเอานะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีก2ตัวครับ49,000คือกัน ฝนตกฝนตกวิ่ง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 อันนี้ลูกพอได้นี่แม่
แม่ค่ะ ตัวนี้เป็นลูก มันลูกเคฟ31ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นลูกทศพลตัวหนึ่ง
เอา 358 KF31 กับ
แล้วพวกนี้ค่ะมื่อนี้มันมีใบมีแล้ว
มีใบเอฟแล้ว
บ้าใบเป็นมาแล้ว
ตัวละ49,000นะครับเด้อลูกทศพลกับ KF31 นะครับเนาะถามเอามี377 นะครับ
ต้องเบิ้งตัวตามใบเลย
ขอบหูดำๆตัวนี้สูงกว่า430กว่านะครับพี่น้องครับ135น่าจะได้นะครับเด้อ
เป็น 35 ถึง 37นี่แหละ
35ถึง37นะครับเนาะตัวนี้ก็ที่37เกือบ140ไหมพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่เด้อครับเด้อบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ต่อรองได้เบอร์โทรอยู่หน้าจอ สวยๆทุกตัวครับเอาเบิ่งมุมไกลมุมไกล นี่แหละครับผม เดี๋ยววันนี้ผู้ใดอยากจะเบิ่ง F2 นะครับพี่น้องครับ ที่เป็นไส้มินิอยู่ในคอกเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ
จ้ะเปิดจาก
เดินไปเลยฝนตกฝนตก มันตกอยู่แต่ฟาร์มนี่ติเฮ้ยตกทั่วประเทศวะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดู อยากจะได้953มาเอาพี่น้อง
อันนี้ 167ค่ะอันนี้ตรวจท้องแล้วค่ะอันนี้ท้องแล้วเนี่ยใส่แยกเพศนอกกันละ
F2 ท่องไปครับนี่ แยกเพศนอกโอ้ยใหญ่แท้
ตัวนี้ติดท้องแล้วตัวนี้หมอ
F2
ค่ะ F2 ค่ะตรวจท้องแล้วตัวนี้
อันนี้บักไงนะงบพอ20 เดือนได้ไหม
นี่ประมาณ16 เดือนเลยค่ะ 16ค่ะ
16 เดือนท้องเลยที่พี่น้องครับมื้อนี้ เอาใส่ใหญ่เด้อครับเดี๋ยวมาเบิ่งเอาอยู่หน้าคอก เอาอยากจะได้ครับพี่น้องครับตัวอย่างใหญ่ เอาเดี๋ยวพายางไปเบิ่งในคอกหมู F2 ครับพี่น้องครับ บรรยากาศฝนตก เบิ้งพี่น้องครับหมูใส่ใหญ่ๆคอกสาสาดครับ แม่หมูใหญ่ๆนี่ว่าขายบ่
ขายอยู่ค่ะอันขายหมูนี่ก่อน มันหลายโพด
นี่นะครับ หลายนะครับเรื่องพี่น้องผมจะให้เบิ้งคอกน้ำนะครับเด้อ สาดคักคัก นี่ การจัดการเอาดินทรายมาเทให้นะครับเบิ้งบรรยากาศเยี่ยมไปครับผม อ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งหมูนี่ คอกนี้อาจจะมืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เดี๋ยวนะครับเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งทางนี้นะครับเนาะ พี่โอ้ เอาไหมพี่น้องครับอยาก
ห้องนี้ผสมเริ่มผสมหลายตัวแล้วค่ะรอตรวจท้อง
มูนี่ F อย่างครับนี่
เป็น F1 F2 กับพี่ค่ะ
F1 F2 ล้อตรวจทองนะครับฝั่งนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งมูหน่อยใส่ ของที่เป็น F2 ฝั่งนี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมช่วยขออนุญาตลอดไปนี่กันอึ๊บได้ลอดก็มีแห้งหรอกพี่น้องเอา นะครับเด้อ เอาแม่จะเอาตัวไหนแน่ครับอันนี้
สองตัวเนี่ยค่ะ
คู่ สองตัวนี้เลยนะครับ สองตัวนี้เป็น F2 นะครับเด้อ
โอ้แม่นนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอาตัวนี้
ตัวนี้ไม่ได้ขายประเทศตัวนี้
โอ้ตัวนี้เป็นลูกพ่ออะไรครับนี่
ลูก KF31 ค่ะนั่น
เท่าไหร่ครับนี่
อายุนี่อยู่69,000ค่ะ
69,000ลูก KF31 เป็น F2 นะครับพี่น้องครับ
F2 ค่ะ
F2 เดี๋ยวผมจะไล่ออกไปทางให้มันสว่างจักหน่อย F2 69,000เด้อครับเด้อ
ตัว416
หมายเลข416ลูก KF31 นะครับเนาะ
ในประมาณ6 เดือนค่ะ
ประมาณ6 เดือนนะครับพี่น้องครับ
<laughs>
นี่ อ่ะหลายอยู่ด้วยครับมีตัวใดอีกครับอันนี้
พวก ตัวนี้ค่ะตัวนี้ก็69,000ค่ะ
ตัวนี้ก็69,387บุรุษพี่น้องเห็นปะนะครับเนาะเดี๋ยวผมถ่ายมุมนี้ให้
ค่ะ อันนี้เป็นลูก KF31 กันค่ะ
387ลูก KF31 69,000นะครับ เป็นวัว F2 นะครับเนาะ เอามันมืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมจะเปิดไฟขึ้นจักหน่อยนะครับ เอาเสียตัวไหนอีกครับแม่ปะนี่
ตัวนี้เป็นลูกของที่ว่าแยกกันตัวนี้เพิ่งจะแยกลูกไหมคะ
โอ้แยก
ตัว 85,000ค่ะแม่อันลูกนี่
โอ้นี่ติอันนี้ลูกโตใหญ่ๆตัวท้องตัวแรกนะครับเด้อ317นี่
ลูกสาวเพิ่นค่ะ แม่นค่ะ
อันนี้ลูกพ่อได้ครับนี่
อันนี้ลูก KF31 ค่ะ
ลูก KF31 เป็น F2
ได้6 เดือน
ตัวนี้ขายป่ะครับนี่
ตัวนี้บ่ได้เปิดค่ะ
ไม่ได้เปิดนะครับพี่น้องครับเอา
พี่อีเท่าพี่
อ่ะนี่นะครับเด้อ
หัวเท่าบด
เอาแสงมันอาจสีบูบาบจักหน่อยแล้วพี่น้อง
ตัวนี้กับ69,000ค่ะ
ตัวนี้69,000บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวเด้อจะไร
มันเป็นลูกซีไว้ล่ะใบมารอบนี้ล่ะ
เดี๋ยวผมติดต้นไปฟังพุ่นนะครับเด้อ ลูก CY096 นะครับเนาะ อ่ะ384เด้อครับพี่น้องครับอ่ะพี่น้องเห็นบ่ครับนี่69,000คือกันนะแม่
แม่นค่ะ
เอาพี่น้องผมสิเว้าแห้งจักหน่อยเด้อเพราะมันบ่ได้ยินกันไหมครับผม
แล้วก็งวดเท่าอีกตัวหนึ่ง
นี่นะ แล้วก็งัวเท้าทางนั้นนะครับเด้อเอา
งวดเท่าเป็นลูก520ค่ะ
ครับเห็นแล้วอาจจะบ่ชัดจังเขามาเบิ่งคอกอีกที่หนึ่งนะครับวัวเทาเป็นลูกไอ้มดแดงนะครับเด้อ
ค่ะ 520
จักเดือนแล้วครับแม่นี่สิ
ใน5 เดือนกว่าถึง6 เดือนเนี่ยแหละค่ะ
5 ถึง 6 เดือนตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ฮะ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อยู่ตัวนี้อยู่69,000ค่ะ
69,000คือกันนะครับเด้อพี่น้องครับเอา
ตัวนี้แข้งขาไงค่ะ
แข้งขาใหญ่ๆลูก520นะครับเด้อตัวนี้เดี๋ยวผมเบิ่ง F2 บ่
F2 ค่ะ
F2 คือกันนะครับพี่น้องครับนี่รูปร่างหน้าตานะครับเนาะ
เดี๋ยว
บู๊พี่น้องครับเสียงหมากกระแรงได้ยินบ่ อ่ะ F2 เช่นกันโอ้ตัวนี้หูครับว่าแลนน้ำมู
ไปลูกไป ไป เดี๋ยว
เดินเดินลูกเดิน
เครื่องดำปิดเลยค่ะ
เครื่องดำนะครับพี่น้องตัวนี้
เงาหางไงค่ะ
เงาหางอย่างใหญ่นะครับเนาะเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งอีก
ไปลูกไป
มาลูกมาต้อนมาทั้งมีแม่เดี๋ยวจ่ายจ้างไปเรียกเอานะครับพี่น้องครับมาลูกมา
ตัวนี้เพิ่งจะดึงดอกจากแม่มาตัวนี้79,000แต่ว่าสิตีเบอร์มือแรงค่ะ F2
F2 79,000นะครับเด้อ
เป็นลูกหุ่นตัดค่ะ
ลูกฮุสตันนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ออกไปพุ่นนะครับพี่น้องครับ
ตีเบอร์มือแรงเนี่ย
มาเรียกเอานะครับเนาะมันตัวใหญ่เห็นสีสำใดนะครับเนาะ
โล้นธรรมชาติ
นี่นะครับเด้อ มาเลือกมาชมเอาพี่น้อง อ่ะนี่เด้อเด้อรุ่นนี้ครับพี่น้องครับสีมันจะเป็นจังซี่เด้อครับเด้อนี่มูใหญ่ๆจังซี่ อ่ะนี่แหละ อ่ะ นี่นะครับเด้ออยากจะได้ตัวไหนมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้อง นี่ ไป นี่ อ่ะนี่นะครับเด้อ319นี่แหละก็จะเป็นไฟนี่ครับพี่น้องเห็นบ่
ลูกตัว85,000ค่ะเนี่ย
ตัวใด85,000ครับ
แม่ค่ะลูกเพื่อนน่ะผมมีอันนี้ลูกเพื่อนน่ะ
ตัวนี้ ลูกของอัน85,000นะครับตัวนี้นี่พี่น้องครับตัวสีบักงามเลยนะครับเนาะนี่เอาอยากจะได้มาเรียกเอาครับพี่น้องครับ
แม่
หรือว่าพุ่นพวกแม่ลูกมีให้เลือกหลายครับมาเลือกเอาเลยที่เปียกฟาร์มครับผม มื้อนี้มีไอ้แค่นี้มั้ยครับแม่
จ้าไม่เปิดให้นี่ค่ะ
เปิดแค่นี้นะครับพี่น้องครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อผู้มันไปห่อกันอยู่ในพุ่นพี่น้องครับเห็นบ่ จังใดกะคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับขอสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ